ตรงนี้ต้องใส่หน้ากากไปด้วยไม่รู้ว่าจะปิดหรือเปล่าอะไรเรามาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้ราชการเขาจะปิดกันไหมแต่ว่าผมว่าน่าจะไม่ปิดนะครับเพราะผมอยากทำนะครับเพราะกลัวนะครับบัตรประชาชนมันหมดอายุเนี่ยทำอะไรมันก็ลำบากนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเจอกันว่าปิดไหมฮะเรามาลุ้นกันดูนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับทัศน์ครับช่อง Doublebear นะครับวันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับไปทำบัตรประชาชนในช่วงโควิดนะครับสืบเนื่องมาจากเนี่ยผมได้ลงทะเบียนรับเงิน ห้าพัน บาทนะครับจากเว็บที่รัฐบาลจะถ่ายให้เนี่ยแล้วก็ส่งข้อความบอกว่าไม่สำเร็จนะเนื่องจากบัตรของผมเนี่ยไม่ถูกต้องนะแล้วผมก็มาดูบัตรเอ้าเราโมแต่เครียดเรื่องโควิดนะเราดูลืมดูบัตรประชาชนเลยเลยครับมันหมดอายุแล้วนะครับเพื่อนๆที่กำลังดูคลิปนี้แนะนำหยุดคลิปก่อนแล้วก็แล้วก็ไปดูบัตรนะครับว่าของท่านหมดหรือยังนะหลายๆคนก็อาจจะหมดแล้วนะครับเพราะเรามัวแต่เครียดเรื่องอะไรมากมายนะฮะจนลืมว่าบัตรหมดนะฮะซึ่งถ้าบัตรหมดไม่เกินหกสิบวันเนี่ยเราจะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนะฮะไปทำได้เลยแต่ว่าถ้ามีเกินหกสิบวันไปแล้วเราก็ต้องจ่ายหนึ่งร้อยบาทเป็นค่าปรับนะฮะส่วนเอกสารอะไรมั่งเนี่ยเดี๋ยวผมไปดูเลยก่อนว่าผมก็เตรียมพวกบัตรประชาชนอันเดิมอ่ะเราไปดูว่าวันนี้ราชการวันนี้วันจันทร์นะฮะใครที่ทำงานนี้ก็คงจะเครียดๆนะครับเพราะว่าต้องสู้กับอันตรายที่ไม่รู้มันจะมาตอนตอนไหนนะโควิดนั่นเองนะฮะนี่เราเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ตอนนี้เราก็อยู่บนรถแล้วนะครับตอนนี้ต้องใส่หน้ากากไปด้วยไม่รู้ว่าจะปิดหรือเปล่าอะไรเรามาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้ราชการเขาจะปิดกันไหมแต่ว่าผมว่าน่าจะไม่ปิดนะครับเพราะผมอยากทำนะครับเพราะกลัวนะครับบัตรประชาชนมันหมดอายุเนี่ยทำอะไรมันก็ลำบากนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเจอกันว่าปิดไหมฮะเรามาลุ้นกันดูนะฮะ โอเคครับสรุปว่าทำไม่ได้นะทุกคนเขาปิดเขาไม่เขามีมาตรการไม่ให้ทำนะฮะ จนกว่าสถานการณ์สงบนะใครจะทำบัตรประชาชนบัตรขับขี่ผมว่าแนะนำตอนนี้อยู่บ้านอะดีแล้วครับเขาไม่ทำผมก็สาไปถามพนักงานครับพนักงานก็บอกว่าทำไม่ได้ครับเขามีมาตรการไม่ให้ทำจนกว่าสถานการณ์สถานการณ์จะคลี่คลายนะทุกคนแล้วก็ เรื่องปัญหาเรื่องการลงทะเบียนเนี่ยถ้ามันไม่ผ่านเนี่ยผมคิดว่า มันน่าจะไม่ได้ด้วยเพราะว่ามันหมดอายุแล้วเหมือนตรวจสอบว่ามันไม่ได้อะคือมันไม่ได้อะคือผมก็ไม่รู้ทำไงก็คือระบบมันคงไม่รู้ เหตุการณ์หรือว่าเคสแบบนี้นะมันต้องไปแก้ปัญหาที่เว็บไซต์ว่า คนตรวจสอบว่าอ้าวก็ผมหมดอายุแล้วผมไปต่อไม่ได้แล้วราชการก็ไม่ทำให้ผมทำไงเออใครแก้ปัญหาผมได้บ้างคือผมว่ามันไม่มีใครแก้ได้หรอกครับเพราะว่า มันเหมือนต้องไปทำใหม่เพราะเลขเมื่อกี้เขาก็บอกแอบๆมาว่าเลขมันข้างหลังมันจะเปลี่ยนเอ้าแล้วผมจะเปลี่ยนแล้วผมจะทำใหม่ผมก็ทำไม่ได้อยู่ดี
เออแล้วให้ต่อยังไงใครช่วยบอกหน่อยดิ
เออแล้วจะให้ผมทำไงแล้วผมก็ไม่ได้ตังค์นะสิ
เออใครช่วยจัดการหน่อยดิราชการ
เออ เออ
คุณจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไง
ก็ให้ผมทำก็จบไปแล้วมันก็ไม่ได้อันตรายอะไรขนาดนั้นมันก็ไม่ได้คนพลุกพล่านอะไร
เอ อคนก็ไม่ได้เยอะ
เออแล้วคุณจะเปิดทำไมยังไงเมื่อไม่ผม งั้นก็ล่าสุดให้แจ้งตายกับแจ้งเกิดอย่างเดียวโอ้โห
บัตรประชาชนเวลามีหมดอายุอะไรคุณก็อย่ามาเรียกร้องทีหลังนะ
ประชาชน เออเวลามีปัญหาก็ผมจะอ้างโควิดเหมือนกันว่าคุณไม่เปิดนะผมนี่ผมถ่ายหลักฐานไว้แล้วครับวันนี้วันที่
เออ
สามสิบเอ็ด มีนาคมนะฮะซึ่งผมหมด
บัตรผมหมดวันที่สิบเก้า
ผมหมดไม่ถึง ผมยังไม่หมดไม่ถึงเดือนเลยสรุปว่า ไม่รู้ใครจะแก้ปัญหาผมผมว่าคงก็ ไม่รู้ถ้าเกิด
คุณต้องมีการจัดการแก้ปัญหาได้มากกว่านี้
ถ้าเกิดมันข้ามปีไปเนี่ย <laughs> ผมจะทำไง <laughs> ผมไม่ได้ทำเหรอ
เออ
โอ้ตายพอดีเลยนะ
เออแล้วถ้ามันข้ามปีอะจะเป็นยังไงอะ
เป็นการสั่งการเนี่ย หรือต้องไปทำ
ไม่มีหน่วยงานไหนแจ้งอะไรด้วยนะเรื่องอะไรแบบเนี้ย
เออ ต้องไปทำจังหวัดอื่นจังหวัดอื่นปิดอีกก็ตายพอดีเลยทีนี้
นี่เรายังไม่ไปเรื่องใบขับขี่รถยนต์อะไรอีกเลยต่างๆ
แบบขี่ไม่ต้องไปหรอกไม่ได้แน่เลยเพราะต้องต้องอบรมทั้งวันไงเออ
ไม่ได้อบรมเราแค่ไปต่อ
อืมก็ประมาณนี้ครับหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับช่วงนี้ก็เครียดก็เครียดเข้าไปอีกนะ
ใครที่รู้ก็บอกด้วยแล้วกันคอมเมนต์บอกหน่อย
คงคนจริงๆอ่ะมันอยู่ที่ผู้เหมือนหัวหน้าผู้ว่าเนี่ยเป็นคนสั่งการถ้าผู้ว่าบอกให้ได้ก็ได้นะผู้ว่าไม่ได้ก็ไม่ได้แหละผมว่านะ เออ เพราะตอนนี้รัฐบาลเขาให้ผู้ว่าไปจัดการแบบไม่ต้อง ผ่านคำสั่งหน่วยกลางหรือว่าหน่วยกลางอะไรไม่ต้องนะฮะคือถ้าปิดเมืองก็ปิดได้เลยนะผมฟังข่าวมานะโอเค ประมาณนี้ครับใครมีข้อสงสัยอะไรก็ถามผมได้นะส่วนนี้ผมก็มาเอามาเป็นเคสตัวอย่างนะพอดีผม บัตรหมดจริงๆอ่ะผมก็เพิ่งเห็นนะ ถ้า
หลายคนอ่ะลองไปเช็คดูด้วย
อืม ตอนนี้ถ้าคือใครหมดก็นั่นแหละครับอยู่บ้านเลยครับเขาไม่ทำจบ <laughs> สรุปนะฮะโอเคบ๊ายบายผมครับ